สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนเพจทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับทางช่องของ MonneyNews ค่ะ กับชุดตัวเลขเด็ด ชุดตัวเลขเด่นนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นชุดแนวทางของ แอดแม่น้ำหนึ่งนะคะ เป็นแนวทางหวยฮานอยนะคะ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะคะ นอยมัดรวม ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ วิ่งรูด สี่ กับ เก้า นะคะ ฟันที่ สี่ นะคะ ตัวเจาะ สี่เก้า สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ เม็ดเดียว ศูนย์สี่เก้า นะคะ และนี่ก็เป็นแนวทางหวยฮานอยของแอดแม่น้ำหนึ่งนะคะ เป็นนอยมัดรวมนะคะท่านผู้ชม เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะคะ ก่อนอื่นทางช่องต้องขอบอกก่อนนะคะว่า เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม คลิปนี้แอดต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ